สวัสดีค่ะ วันนี้ทำไมเห็นวุ้นเส้นใช่ไหมพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำลูกชิ้นแบบ สุกี้โลกันนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่เห็ดหอมก่อนนะคะ วุ้นเส้นเห็ดหอมนะคะทุกคน ทำสุกี้โลค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลือเข้าไปนะ1กำมือเนาะสามเกลือนะคะทุกคน แล้วก็หมูสับประมาณนะ เกือบกิโลนะคะทุกคนเจ้าขา หมูสับประมาณกิโลหนึ่งเนาะ เอาเยอะดีไหมเอาแค่นั้นพอไหม เอาหมดไปเลยเนาะ เกือบกิโลค่ะ แล้วปรุงรสหน่อยๆนะทุกคนนะ แล้วก็จะมาขยี้ขยี้ใส่กันนะทุกคนเนาะ ใส่ซอสใส่อะไรเข้าไปปรุงรสเข้าไปเนาะแล้วก็ขยี้กันนะทุกคน มีวุ้นเส้นด้วยนะมีเห็ดหอมด้วยนะ เราจะมาทำสุกี้โลนะคะทุกคนเจ้าค่ะ แซ่บไม่แซ่บก็ไม่รู้นะเห็นเขาทำแล้วก็อยากทำ แต่เราถ้าอันเครื่องมันเหลือแล้วก็ทำเป็นต้มจืดก็ได้นะทุกคนเจ้าค่ะเนาะ ค่ะ อาจจะกระเดกกระดาษหน่อยนะครับทุกคนนะ ใส่สามเกลือปรุงรส นี่ค่ะ พี่ตาจะไม่ได้ทำกินโชว์นะคะทุกคนอาจจะทำให้ดูนะทุกคนนะ สามเกลือนะคะแล้วก็หมูสับวุ้นเส้นเห็ดหอมหรือว่าใครจะใส่มรุดก็ได้นะแครอทนะคะทุกคนสีมันจะออกสีสันหน่อยเนาะ นี่วุ้นเส้นหน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่ตาขอคลุกๆก่อนนะคะทุกคนเจ้าค่ะเดี๋ยวพี่ตาจะม้วนให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะคุณ นี่นะคะหมูสับกับผักกาดเนาะเราจะม้วนก่อนเนาะทุกคนเนาะ มาตามพี่ตามาพี่ตาจะม้วนให้ดูเนาะ แล้วก็ไม่เคยม้วนมาก่อนนะม้วนแบบไหนเนาะ นี่ก้านมันใหญ่ไปเปล่าก็ไม่รู้นะคิดว่าก้านมันใหญ่ไปเนาะ พี่ตาว่าก้านมันใหญ่ไปพี่ตาเอาก้านออกก่อนเนาะ หรือผิดสุดครับ พี่น้องพี่ตาก็หั่นอันนี้เสร็จแล้วเนาะ ขอไม่ใส่ถุงมือนะคะไม่ถนัดค่ะ นี่นะคะพี่น้องสุกี้โลนะคะทุกคนค่ะสุกี้โลนะ เดี๋ยวเราเอาจะไปนึ่งนะทุกคนเจ้าค่ะ เห็นไหมเอ่ยพี่น้องเจ้าขา เนาะ นี่ค่ะสุกี้โลนะคะทุกคน พี่ตาว่าเหมือนกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะ พี่ตาก็จะทำให้เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะนึ่งจะอร่อยกว่า แล้วก็ราดกับน้ำจิ้มสุกี้นะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ เนาะ สีสันโอเคเนาะ มือพี่ตาจะใหญ่หน่อยนะ ปิดบังอันกล้องไปหมดเลยทุกคนเจ้าค่ะ เดี๋ยวพี่ตาจะย้ายกล้องก่อนเนาะจะเห็นชัดๆแบบนี้ค่ะทุกคน โอเคพี่ตาย้ายกล้องก่อน พี่ตาไม่ได้ใส่ถุงมือหรอกเนาะเราไม่ต้องใส่หรอกเพราะเราสวยอยู่แล้ว พี่ตาก็ดูเข้ามานะเพิ่งจะหัดทำครั้งแรกในชีวิต เกิดมาก็อะไรก็หัดทำครั้งแรกหมดเลยค่ะ มีแต่ผัวยังหัดเอาผัวครั้งแรกเลย นี่ค่ะ มันจะแข็งหน่อยก็ไม่เป็นไรพี่น้องเจ้าค่ะ พี่ตาจะทำให้เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะทุกคน สุกี้โล พี่น้อง FC ของพี่ตา ซาวิเลียนพาแสบสวยไม่สวยไม่เป็นไรเนาะ แบบนี้นะทุกคนเนาะสุกี้โลเนาะ อันนี้มันใบน้อยเราก็เอาแค่อันเดียวเนาะ เอาใบเดียวเนาะถ้ามันน้อยเกินก็เนาะ เฮ้ยน่ารัก ตะมุตะมิเจ้าค่ะทุกคนเจ้าค่ะเห็นทีละคำสองคำก็ว่ากันไปเนาะ เพิ่งหัดทำครั้งแรกในชีวิตเกิดมา อะไรก็ไม่เป็นอยู่ที่สวีเดนหมดแหละเจ้าค่ะ ไม่ต้องทำใหญ่พี่น้องถ้านั้นใหญ่แล้ว มันไม่อร่อย แล้วก็กิน เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งบางอันก็เล็กบางอันก็ใหญ่แล้วแต่อารมณ์ของคนตักนะคะทุกคนเจ้าขา FC ของพี่ตาซาบิเดนพาแซบ คงไม่ไหลออกข้างนะทุกคนเนาะมันต้องมัด หรือว่าเอาเป็นแผ่นใหญ่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะจะดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอาเนาะไม่ได้เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มันเสียเวลาเราเปล่าๆเราเอาแผ่นใหญ่ไปเลยแล้วค่อยมาตัดทีเดียวเนาะ เวลาเรานึ่งสุกแล้วเราค่อยตัดเอามันจะดีกว่า FC ใช่ไหม ใช่ไหม FC ของพี่ตาไม่เห็นหนังหน้าพี่ตาเท่าไหร่นะคะก็ไปเพื่อนๆก็เห็นอยู่เนาะพี่ตาเป็นแบบไหนนะสวยเนาะ ยอตัวเองอะไม่มีใครยอก็เจ้าค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะเอาอันใหญ่ดีกว่าเนาะ โอ้ย เองพูดเองพี่น้อง FC ก็ไม่ตอบ พี่น้อง FC กูตอบไม่ได้กูยังไม่ได้ดูคลิปมึงเลยแบบนี้เนาะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาหาพี่ตาด้วยนะพี่ตารักทุกคนนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนใหม่เพิ่งจะเข้ามาติดตามพี่ตาก็ กดแชร์ไว้นะทุกคนเดี๋ยวพี่ตาก็จะไปหาตาม หมู่บ้านของ FC เองนะคะ เอดมิน FC เนาะ โลลิ้นโลแล้วเจ้าค่ะอย่าถือสากันนะพี่ตาเป็นคนแบบนี้แหละ คุยไปคุยมาลิ้นโลเลยเจ้าค่ะเห็นไหมสวยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีใครยอก็ยอเองก็ได้ เดี๋ยวก็เราก็เอาไปนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็เอาไปนึ่ง หนาไปเปล่าก็ไปดูเนาะนึ่งสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ <laughs> เยอะไปเปล่าเนาะ พี่น้องครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องเจ้าขาพี่ตาขอย้ายโอ้ยโทษที ย้ายหม่องกันนะจู ที่มันแคบ พี่ตาว่าพี่ตาจะห่อก่อนดีกว่านะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้อง พี่ตาจะห่อให้เสร็จนะคะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูตอนพี่ตาเอาใส่ หม้อนะคะทุกคนเจ้าขาก็ไม่ว่าอะไรกันนะนี่ค่ะ สุกี้โลนะคะทุกคนเจ้าขาเนาะ พี่น้องค่ะสุกี้โลเราก็เสร็จแล้วนะคะเราจะนึ่งก่อนนะคะทุกคน เห็นกันไหมเอ่ยเราจะใส่อันนี้นะเราทำเสร็จแล้วนะนี่ค่ะให้มาหนึ่งถาดนะ สุกี้โลสุกี้โลเราจะนึ่งแล้วค่ะ อันนี้อยากกินส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยนึ่งก็ได้อันนี้มันไม่สำคัญเท่ากับอันนี้เนาะ พี่น้อง FC ของพี่ตาทำไมน้ำมันเยอะจังเลยในนี้ เราจะนึ่งนะคะทุกคนนะ นี่ค่ะ เห็นกันไหมเอ่ยพี่น้องเจ้าค่ะเห็นไส้พี่ตาไหม นี่ค่ะทุกคนจะอันยาวๆนึ่งข้างล่างเนาะ นี่ค่ะ อันใหญ่อันยาวเข้าไม่หมดก็อันนี้ใส่มั่งเนาะ เนาะทุกคนเนาะสุกี้โลแบบเพิ่งทำหัดทำครั้งแรกนะอย่าว่ากันนะสวยไม่สวยก็เนาะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวพี่จาจะใส่อีกชั้นหนึ่งก่อนเนาะจะพอที่จะพอไหมเอ่ย พี่น้องค่ะเห็นกันไหมเอ่ยทุกคน นี่ค่ะ อัดแน่นๆกันพี่แล่นเข้าหัวใจไปเลยนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ สงสัยอันล่างไม่ได้เรียงแบบว่า มันอันล่างมันนี่เกินนะทุกคนเนาะ อันป้อมๆก็มีนะทุกคนตอนห่อใหม่ๆมีแต่อันป้อม อันนี้ยาวๆไปเลยจ้า ยาวๆไปเลยเนาะ ค่ะทุกคน นี่นะคะ แต่อันล่างใส่ได้อีกนะทุกคนพี่น้องเจ้าค่ะ เนาะ พี่ตาว่าพี่ตาใส่ได้อีกนะอันล่างนะคะทุกคน พี่ตาเรียงไม่เป็นเมื่อกี้นั่นน่ะ ใส่ได้หลายอันอยู่นะ อุ้ยเหลือค่ะไม่ที่ไม่พอทุกคนเจ้าค่ะ ที่ไม่พอค่ะเดี๋ยวไปนึ่งใหม่อีกรอบเป็น3รอบเนาะ เร่งไฟดีกว่าเนาะ360องศาไปเลยเจ้าค่ะ เห็นกันไหมสวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ สุกี้โลนะคะเรา ถ่ายให้ดู นะคะทำให้ดูนะคะแต่ว่า เราก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้กินโชว์นะคะเพราะว่า ต้องทำงานอย่างอื่นต่อแต่ว่า เราทำพิธีทำให้ดูเฉยๆนะคะทุกคนนะไม่ว่ากันนะคะนี่ค่ะพี่ตาก็นึ่งได้2ถาดแล้วเนาะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวที่เหลือประมาณสัก4อันเดี๋ยวพี่ตาค่อยมานึ่งใหม่ก็ได้นะไม่เป็นไรนะเพราะบ้านก็เป็นบ้านเราเองไม่ได้เป็น เราเป็นบ้านของเราเองนะนึ่งตอนไหนก็ได้นะทุกคนเนาะ นี่ค่ะสุกี้โลนะคะ ไข่นี่ก็เดี๋ยวเราค่อยทำเนาะอุ้ยไปไหนล่ะ อันนี้ผักมันเหลือนะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่ค่ะพี่ตาเขาปิด นี่ก่อนนะคะทุกคนปิดผ้าอบก่อนนะคะนี่ค่ะ ปลดมาดูก่อนนะคะทุกคนสุกแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะคิดว่าสุกแล้วเจ้าค่ะ มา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  ถ้ามันสุกแล้วก็เอานี่วางข้างบนได้นะทุกคนเนาะสุกแล้วค่ะเดี๋ยว สุกี้โรเราสุกแล้วนะคะทุกคนเจ้าค่ะเห็นไหมล่ะคะ น่ากินกันไหมเอ่ยทุกคน พี่ตาก็หัดทำครั้งแรกก็น่ากินอยู่นะคิดว่าเนาะนี่ค่ะ สีสันสวยงามเลยเห็นไหม นะ เดี๋ยวจะเอาไข่นึ่งอีกนิดหนึ่งเนาะมันจะแซ่บเนาะนี่เป็นเนื้อนะคะทุกคนที่มันเหลือไส้เหลือนะคะทุกคนเจ้าขา นะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนเพื่อนๆ FC ของ Pitha Sweden พาแซ่บนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวจะให้สามีชิมนะคะทุกคนเจ้าค่ะเนาะ น่ากินสุดๆเลยค่ะเห็นไหมนะ ความพยายามอยู่ตรงไหนความสำเร็จก็อยู่กองอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละค่ะทุกคนเราก็ทำเก่งนะคะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่หัดทำนี่ค่ะสุกี้โรของเราสามีกินนะพี่ตาไม่ได้กินอร่อยไหมครับมองกล้องหน่อยอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยสุกี้โรค่ะทุกคนเจ้าขานี่ค่ะ เป็นสลัด หมูสุกี้โรนะนี่น้ำซอสสุกี้นะทุกคน อร่อยเนาะที่รัก
อืม อร่อย
พี่น้องเจ้าขาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เป็นเท่านี้นะคะสามีกินนะคะลูกพุงสามีสิคะ สามีบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน Inte så hårt på kött เนาะ
Nej.
หมูบดที่นี่มันจะมีอันนั้นเยอะนะพี่น้อง มันจะมีเนื้อเยอะกับมันนะ พี่น้องจ๋าคลิปสุกี้โลก็ฝากให้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข